นะครับเต็ม ใส่สวยครับใส่สวย นี่ ครับผมได้ครับ
โอ้ มาแล้วครับยี่สก
ยอดครับ นี่ครับ จันใส่สวยครับ ครับเหยื่อยังไม่แตกครับ มาแล้วครับ งามครับงามมันมันมัน พอได้ลาบครับพอได้ลาบ ครับ ไปแล้วครับ เบ็ดน้อยครับเบ็ดน้อย โอ้โหสวย อืม นี่ครับนะดูครับดูไซส์ก่อน อือใหญ่ครับใหญ่ ครับสวัสดีครับพี่พี่นานาครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับวันนี้พบกับหนานเอกคนล้านนาเหมือนเดิมวันนี้มา คลองเจ้าครับ ก็มีนานาครับ ท่านหนึ่งครับน้าเพียรครับผม นี่ครับน้าเพียรเจ้าของเหยื่อครับ วันนี้ก็ มา เทสเหยื่อใหม่ครับ ของ น้าเพียรคนหลังคันครับ นี่ครับติดต่อสอบถามเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้นะครับ วันนี้ของผมก็เอามาสองคันครับยังไม่ลงน้ำเลยพอดีนาแก มาก่อนแล้วครับ มาลงก่อนละ ครับเดี๋ยวติดตาม ว่าจะได้ตัวหรือไม่ได้ตัวครับวันนี้ จัดไปยาวๆครับ วันนี้ก็เป็นคลิปแรกของปีของหกนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับ
เขาเลยบอกว่าตลาดเออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ตัดข้าวแน่ เราไม่โต โอ้ เป็นหกตัว ใช่รอเทียบเป็นแบบ ต้นไอปีผม เห็นหรอ โอ้ โอ้
อ้าวอยู่ครับอยู่มาครับหนึ่งตัว
มังกะมัง
ครับผมสวยงามครับแต้มนี้ ครับผมจัดไปมันมันมันครับมันมัน อืมเลย ไปครับจัดไป
มันน่าแกะเอาไปตกอ่างทองวันนี้น่าจะกลับวันนี้น่ะ
นะครับ ของน้าเพียรครับ
กินอยู่แต่มันมันไม่หอมเหมือนไอ้รถยนต์โลไง
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เหยื่อเขาดีจริงครับเหยื่อเขาดีจริง
เริ่มมาแล้วครับ
มาแล้วเริ่มมาแล้ว
เออปลากระมังเริ่มมา
ใสสวยครับใสสวย
ครับ
ครับนี่ครับหน้าพระเอกเราสุดยอด ครับฝากติดตามด้วยนะครับเหยื่อ น้าเพียร
นี่แหละเจ้าเสีย
ครับเพียรคนหลังคันครับ
ออกมาเริ่มเข้าแล้วไม่เยอะแล้ว
เริ่มมาแล้วครับ
นินนินเลยตอนนี้
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ อืม
ข้าว
ยังไม่ทันได้วางเบ็ดครับ กินไม้ติดไม้แล้วครับตอนนี้
เริ่มเข้า
มาครับป่าเริ่มเข้าแล้วครับมาหน้าครับ
อะไร
อืม
เลี้ยงไหม โอ้
สวิงครับสวิงใช่ไหม
ไม่ต้องแล้ว
สวยอยู่
โอ้โหสวย
เออใกล้
อืม นี่ครับนะดูครับดูไซส์มันก่อน
ใหญ่
อือหือใหญ่ครับใหญ่
ติดไปสองตัวแล้วเราได้
อืมครับดูครับโอ้โห รอเลยครับวันนี้รอเลยครับอยู่คนเดียวเลยครับเนี่ย
เออ
อืม
แล้วมาถ่ายกันตอนดูดบุหรี่
จับไปอยู่เต้น
ยอดครับสุดยอดเบ็ดอีกคันก็ยังไม่ได้ปั้นเลย
โอ้กดเข้ามา
ผมเพิ่งปั้นเหยื่อเมื่อกี้ครับเนี่ย โอ้โหของน้าเพียรเอาแล้วครับ มาอีกหนึ่งแต้ม อืมอ่า
เหลือยังเหลือนะครับ
ครับเบ็ด โอ้โหเหยื่อเหลือเป็นก้อนแล้วครับเนี่ยปลาครับกินดีไหมครับกินดี นี่ก็อยู่ที่บรรยากาศครับเนี่ย ท้องฟ้า ไม่มีแดดเลยนะครับ โอเคครับโอเค นี่ครับเหยื่อครับเหยื่อ เทสเหยื่อครับเทสเหยื่อวันนี้ เหยื่อไม่มีอะไรมากนะครับผสมน้ำตกได้เลยครับ ครับ เจ้าของสูตรเหยื่อ ก็เข้าไปติดตามได้นะครับกลุ่ม ตกปลาคนหน้าดินนะครับ วันนี้เทสหมายคลองธรรมชาติครับ ดูบรรยากาศรอบๆครับ
ไอ้ก็พี่ก็วัดมาอยู่แล้วแหละ
เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ
อยู่แล้ว เออปากเงียบตั้งนานอยู่แล้วแหละ
แต่เริ่มออกเริ่มมา
เออแล้วอาจารย์ปูนั่นแหละ คุยโทรศัพท์ทีไรกินทุกทีปลางั้นแล้วอาจารย์ปู ออกขวาออกขวา ฮะ อยู่นี่แหละเวลา คุยธุระนี่โอ้โห รับโทรศัพท์ยากชิบหายเวลาไม่มีธุระโทรรับปั๊บ
ครับมาอีกแล้วครับ มันมันครับตะเพียนครับ
เอ้ยว่าจะให้ไปเอาเยมโลให้ไงงานนัดเขา
มีแต่ตะเพียนครับวันนี้ สุดยอด
เขาไปเขา
ไว้อ่ะ เลย ไม่ได้ไปเอาก็เลยให้พี่บุ๋มไปอ่ะพี่บุ๋มบอกว่างพอดีก็เลยให้ไปเอาให้
ปลาขาว
ให้มาไว้บ้านนั่นแหละผมจะวิ่งไปเอาตอนเย็นนะ ทีนี้เขามาขายของแปดริ้ว
ตัวมันไม่ติดปาก ตัวไม่ติดปาก
นี่ครับเหยื่อยังไม่แตกครับ มาแล้วครับ งามครับงามมันมันมัน พอได้ลาบครับพอได้ลาบ
เดี๋ยวนักเอกเป็นหลับ เอาครับพอเลยนะขนาด
น้าเพียร น้าเพียร ช่วยเหยื่อหน่อยช่วยเหยื่อหน่อยช่วยเหยื่อหน่อยครับนี่ครับนี่ครับ ของต้นตำรับครับเหยื่อน้าเพียรคนหลังคันครับ ติดต่อได้ครับติดต่อได้ โอเคครับ มาแล้วครับพอย้ายไม้ โดนไม่โดนโดนนะครับ นี่มาอีกแล้วนานมาที่สุดยอดครับพระเอกเรา นะครับเหยื่อดีๆจริงเหยื่อดีจริงครับ ดูดิครับเหยื่อยังไม่แตกเลยครับเนี่ย อืม ยอดครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับช่องน้อยๆนานๆลงทีครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ จัดไปยาวๆครับ คลิปนี้
เปลี่ยนเนื้อมั้ง <laughs>
เรื่องเข้า
เออถ้าวันนี้เนี่ยขึ้นน้ำแล้วนะ
อุ้ย มีไซส์มีไซส์ อ้าว โอ้โหครับ มาสวยครับแต้มนี้สวยสวย หวานเจี๊ยบเลยแต้มนี้ พอได้ลาบ ครับตอนนี้ แดดเริ่มออกแล้ว
ได้ไหม โอ้ มาแล้วครับยี่สก
ยอดครับเย้ มัน อ่า นี่ครับ เหมือนกันสวยครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาครับกลับบ้านแล้ว ครับเก็บของครับ จะมีนานาครับจะนั่งอยู่ รอลุ้น ครับ อ่ะนะเราขอดูผลงานของเราหน่อย ครับ นี่ วันนี้บรรยากาศไม่ไม่เป็นใจเท่าไหร่วันนี้ โอ้ นี่ครับ ได้พอลาบอยู่ อืม ไม่เยอะเท่าไหร่
เดี๋ยวต้องมีการแก้มือใหม่ครับ
นาเพียรบอกว่าเดี๋ยวต้องมีการแก้มือใหม่ครับหมายนี้ วันนี้บรรยากาศไม่เป็นใจแต่พอได้ลาบ อืม นี่ครับประมาณนี้ นี่ผลงานครับ ถือว่า ผ่าน
ก็เลย
สำหรับหมายคลองธรรมชาติครับ
ตัวได้ตียัง
คลองเจ้าครับ
ยังไม่ได้อ่านโทรศัพท์
ยังไงก็ฝากกดติดตาม ช่องหนานเอกคนล้านนาด้วยนะครับแล้วก็มี สูตรเหยื่อครับ ถุงละร้อยบาทสามโลครับก็สั่งซื้อได้ครับเดี๋ยวผมจะติดต่อในช่องทางเดี๋ยวผมจะเอาลงไว้ในใต้คลิปนะครับ นี่ครับ ถือว่าผ่านครับ สำหรับหมายของธรรมชาติ อย่าลืมกด แชร์กดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ พากันไปไหนเนาะ